นะพักการเมืองบางพักผมก็อยากไปเอ่ยชื่อแล้วกันเดี๋ยวจะหาว่าไปเชียร์ไปอะไรเขาก็พยายามจะแก้รัฐธรรมนูญจนถึงขนาดต่อรองเอา้าเดี๋ยวผมยกมือให้พี่เป็นนาย,ยกชั่วคราวสักสี่เดือนนะพี่ช่วยไปแก้รัฐธรรมนูญหน่อยเพราะว่าไม่มีใครจะแก้ได้นอกจากพี่นะเพราะพักพี่สีน้ําเงินสวสีน้ําเงินเยอะพี่น่าจะไปพูดคุยกับเขาได้ง่ายนะครับก็โอเคก็หลังจากนั้นก็ MOA อเะไรก็ว่าไปสุดท้ายก็แก้ไม่ได้เพราะอะไรเพราะท่านสวท่านก็อยากมีอํานาจของท่าน และท่านก็บอกว่าท่านต้องทวงดูดอำนาจกับสภาผู้แทรนรัษฎรนะครับท่านบอกว่าเฮ้ย hey, ถ้าไปแก้รัฐธรรมนูญเดี๋ยวจะเป็นไงนะครับตัดอำนาจสวไปเนี่ยมันจะกลายเป็นผด็จการรัฐสภาตั้งแต่สมัยเหมือนคุณทักษิณในอดีตนะเป็นผด็จการรัฐสภาเพราะนั้สงงนสวก็เป็นไงยังต้องคงอำนาจไว้หนึ่งในสามเพราะฉะนั้นถ้าจะแก้รัฐธรรมนูนเป็นไงนะสวต้องเห็นพ้องด้วยหนึ่งในสามแลวหนึ่งในสามสวสีน้ำเงินใครจะไปพูดไปคุยได้ถ้าพี่หนูไม่สามารถคุยได้แล้ว มันก็จบเรื่อการแก้ไขก็ไม่ได้นะครับเพราะนั้นรัฐมนูลเนี่ยสำคัญบางคนก็ถามว่าอแก้ไปทำไมวะทำไมไม่ไปแก้ปัญหาปากคลองคืออยากฝากพี่น้องประชาชนติดตามการเมืองเนี่ยทำการบ้านนะครับอยากให้ท่านทาการบ้านถ้าท่านทำการบ้านนะท่านจะรู้เลยว่ารัฐมนูลเนี่ยสำคัญมากนะครับสำคัญมากไม่ต้องอะไรดูรัฐมนูลญี่ปุ่นนี่นะครับนะรัฐมนูลญี่ปุ่นรัฐมนูลญี่ปุ่นเนี่ยเป็นยังไงนะครับ,อ,ะะรบอ่านะฮะโดอ่าฝ่ายชนะสงครามอเมริกาเป็นคนละ เขาล่างขึ้นมาไม่ให้ไม่ให้ญี่ปุ่นมีกองทัพไม่ให้มีทหารไม่สามารถปก,ปกป้องประเทศได้เดี๋ยวอเมริกาหรือผู้ชนะสงครามก็จะดูแลญี่ปุ่นเองมันก็เหมือนกันเราเป็นไงนะครับเป็นประเทศญี่ปุ่นก็บอกว่ากูร่ำรวยกูมีทุกอย่างมีเทคโนโลยีมีความสุขมีเงินมีทองแต่ไม่มีทหารเขาก็อยากจะแก้รัฐธรรมนูญให้มันเป็นไรเป็นประเทศที่สามารถมีกองกําลังของตัวเองได้มันก็แก้ไม่ได้ก็เป็นรัฐธรรมนูญที่แก้ยากเพราะอเมริกาเขาถลม่ม จนพี่นาศวอดวายแพ้สงครามก็เลยต้องฟังเขาอันนี้ก็ยกตัวอย่างประเทศเขาก็กลายเป็นประเทศที่รวยแต่ไม่มีอาวุธไม่มีขี่ปืนาวุธในการป้องกันประเทศก็โดนจีนฮึมมือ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 อยู่เนี่ยนะครับอันนี้ก็เล่าให้พี่น้องประชาชนว่าเวลาเราติดตามการเมืองเราต้องไปหาข้อมูลเข้า AI ไไปดูสินะครับบางคนก็ติดตามการเมืองแบบไม่ลืมหูลืมตาดูกลางๆบ้านเมืองมันเป็นยังไงอะไรต่างๆนะครับโดยเฉพาะคนยากคนจนเนี่ยคนต่างจังหวัดภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้ภาคอะไรแล้วแต่คนยากคนจน ติดตามข้อมูลข่าวสารไปเลือกรายการที่ให้ความรู้รายการข่าวรายการหมอรายการธรรมากินรายการท่องเที่ยวดูรายการหลากหลายเหมือนคนต่างประเทศ <c ười> นะครับนะฟังรายการไอพ้พวกดราม่าแย่งแย่งหัวขาเอาหัวเพื่อนอะไรพวกนี้อย่าไปยุ่งเยอะใต้เตียงดาราคนนี้เป็นชู้คนนั้นคนนี้เอาอะไรเอาคนนั้นทําเมียคนนี้เป็นเมียน้อยไอ้พวกนี้คือไม่ไม่ได้ความรู้อย่าไปยุ่งเยอะนะครับเป็นเป็นพวกที่แบบดราม่านะครับ นะนะเพื่อนโกงเพื่อนเพื่อนหลอกเพื่อนอะไรต่างคือ <c ười> มันเป็นเรื่องแบบดราม,มา่าแย่งหัวแย่งเมียคนนี้เลิกกับคนนั้นนะครับคือเราเราอย่าไปเสพไปพวกนี้เยอะเราดูรายการดังๆรายการทอล์กอะไรส่วนใหญ่ก็มีเรื่องหัวเรื่องเมียแย่งหัวแย่งเมียนะครับอา่อาอะไรต่างๆงเนี้ยมันก็จะวนไปวนมาเราก็ไม่ค่อยได้ความรู้เราไปดูเนี่ยด้านการเมืองเศรษฐกิจบ้างอย่างตอนเนี้เดินไปทางไหนจะมีดูลำบากหมย แม่คุแม่ค้าก็ลำบากหลอกยืมเงินหลอกกู้เงินลงทุนนะมันมีจากคนคดโกงคนอะไรจะไม่หมดอยา่าไปหลงเชื่ออะไรง่ายแม้กระทั่งลูกเมียคนในครอบครัวอะไรยัเชื่ออะไรไม่ได้เลยอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีเงินมีผลประโยชน์มาเกี่ยวข้องหรืม,มีปัญหาดะไนระนะครับหัวเมียก็ยืมเงินกันไม่จ่ายก็เยอะเนีนะ่ยผมเล่าให้ฟังมีไฮโซเดิมาปรปึกษาเล่าให้ฟังนะครับก็ปรากฏว่าไฮโซคนนี้เขาแต่งงานก็เป็นสะพ้ายของนักธุรกิจดังออกทีวีทุกช่องนะครับเนี่ยเขาจะเปิดตัวแล้วก็ปรากฏว่าแต่งเขาเป็นสะพ้าย นะครับผู้หญิงคนนี้ก็เป็นคนรวยนะครับนะที่มาปรึกษาผมเนี่ยคนรวยนะก็ก็ไปแต่งงานกับลูกของนักธุรกิจใหญ่นะครับในวงการก่อสร้างวงการเหล็กชื่อเสียงก็โด่งดังนะครับวงการก่อสร้างโอ้ใครตึกร้างบ้านช่องใหญ่โตเราก็คิดว่ารวยก็ปรากฏดว่าแต่งเข้าไปก็ปลากฏนะสามีก็ยืมเงินญาติสามีก็ยืมเงินครอบครัวยืมเงินหมดยืมเสร็จแล้วก็ไม่ใช้ไปก็ไปก็หลายสิบล้านนะตนัวนี้ผ่านมาหลายปีทวงเท่าไหร่ก็ไม่จ่าย ทวงไปทวงบาก็ครอบครัวจะพังนะครับเนี่ยถ้าถึงบอกบางทีเราดูข้างนอกโอ้กิจการใหญ่โตนี่สินลดพ้น,พนทนลดนพนตึกก็ติดจำนองที่ดินก็ติดเอาไปขายฝากกว่าจะรู้ทีปรากฏเข้าไปเป็นสะพ้ายมาเจ็ดแปดปีแล้วนะครับลูกสองสามคนนะครับเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นว่าอ้าวมันไม่ใช่เศรษฐีตัวจริงเป็นไฮโซเก้ไฮโซฟอมเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนใครจะมีลูกมีผัวมีเมียม,มีผัวอะไรเนี่ยเราจะไปดูแค่เปลือก ้าอยากจะรู้ว่าคนไหนรวยจริงไหมต้องขอดูโฉนดที่ดินนะครับว่าติดจำลองไหมนะดูบัญชีเงินฝากมีเงินไหมนี่นะครับจะสุดท้ายเนี่ยนะก็ต้องมาแต่งตั้งนะนักกฎวหมายให้ทวงหนี้แล้วก็ต้องฟ้องร้องกันแล้วก็ต้องไปฟ้องถ่ายฟ้องหัวนะครับแล้วก็ต้องไปฟ้องญาติหัวเนี่ยมันดูมันลำบากกันบนพี่น้องกันร,ระวังนะครับบางทนะีเราไปคิดว่าโอ้ยคนนั้นรวยคนนี้เลยนะครับนะพวกนี้ก็ส่วนใหญ่รวยแต่เปล่กคนรวยจริงมีน้อยครับ ผมบอกเลยในสังคมในคนที่จะมีเงินเป็นสิบล้านร้อยล,ล้านเงินฝากในบัญชีอะไรมีน้อยแล้วไปดูแบงค์ชาติก็สารวจอีกคนมีเงินมีไม่กี่คนละนะครับอันนี้ก็ฝากไว้เพราะนั้นก็อย่าไปเชื่ออะไรใครง่ายฟังรายการจานเดนแล้วก็บอกญาติพี่น้องเพื่อนฝูงไปคนละสิบคนให้มาฟังทุกวันเพราะว่าเขาให้ความรู้ตรงไปตรงมาไอ้วันที่ไปยุ่งเรื่องชาวบ้านอาสาแน่ไม,ไม่ไม่เกิดประโยชน์เราผมยุ่งเลิกแล้วสมัยก่อน,นเปิดขึ้นมาก็นั่งด่าชาวบ้านเดี๋ยวนี้ไม่เกิดประโยชน์แล้วไม่ได้อะไรครับมันเหมือนเรามีปมด้อย วันๆไม่มีอะไรทํานั่งด่าชาวบ้านไม่ได้อะไรเลยนะครับเราต้องสนใจตัวเองนะครับนะต้องต้องต้องสนใจตัวเองนะอืมนะครับปัดไปทางซ้ายต่อโอเคนะครับนะนะครับเดี๋ยก็บอกเนี่ยมันจะมีแต่สีเทาอะนะครับแล้วนะอย่างเล่นการเมืองเนี่ยผมถามหน่อยคุณจะซื้อตัวสอสอในพะีดอลตังที่ไหนมาซื้อสมมตินะสมมุติเป็นเรื่องสมมติไม่ได้หมายถึงพรรคใดไม่ต้องไปเอาไปพูดไปพาดไปพิงสมมุติคุณจะเล่นการเมือง ผมนั่งคุยกับนักการเมืองก็ถามเงินที่จะไปซื้อตัวสสอ,อย่างไรคุณต้องเป็นธุรกิจใหญ่ระดับเป็นหมื่นล้านพันล้านคุณหลักร้อยล้านคุณไปซื้อตัวสสอ,อะไรนะครับคนไหนถ้ามีโอกาสได้รับการเลือกตั้งก็สามสิบห้าสิบแปดสิบนะครับไม่มีหรอกผมต้องเอาเงินแบบเท่าๆนะแต่ผมไม่ได้ไม่ได้บอกแลว้วว่าธุรกิจอะไรบ้างธุรกิจที่มันเท่าๆนะครับนะแล้วก็สถานการณมาฟอกนะอาจจะเป็นเว็บพน,น,นันแรงงานเถื่อนน้ำมันเถื่อนนะครับท้ามนุษย์ยาเสพติด นะครับหวยใต้ดินเงินกู้นอกระบบพวกนี้ก็จะมาแปลงแปลงไปละทําธุรกิจพลังงานบากักธุรกิจร้านอาหารรีสอร์ทอะไรก็ได้นะแปลงแปลงมาพอแปลงมาเสร็จแล้วก็จะเอาเงินพวกนี้แหละที่มันฟอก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 ทั้งหลายเนี่ยก็มาซื้อตัวสสมาเล่นการเมืองเล่นเพื่ออะไรดูแลธุรกิจผิดกฎหมายของตัวเองใครับรบ,บางคนเป็นรัฐมนตรียังเดินสายเก็บเงินพวกผับบาร์บอนอยู่เลย เพราะอะไรเพราะว่าเพราะตัวเป็นรัฐมนตรีเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่สืบสวนจับกุมก็ไม่กล้าไปจับอันนี้บอร์ดของอท่านรัฐมนตรีนะอือันนี้ก็เว็บของท่านรัฐมนตรีบางคนเว็บเว็บการพน,นันบางคนคิดว่าอะไรนะปกติก็ต้องจ่ายเป็นรายเดือนให้กับไทยให้กับเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่ในการสืบสวนจับกลุมเดี๋ยวนี้ต้องบางทีว่าถ้าถ้าเกิดว่าเว็บพนันออันนี้เป็นของท่านรัฐมนตรีถามว่าเจ้าหน้าที่ที่สืบสวนจับกุมจะกล้าไปเก็บสวยไม่กล้า ก็ไม่ต้องจ่ายเพราะนั้นถ้าเราเป็นรัฐมนตรีแล้วเราเป็นเจ้าของเว็บด้วยโอ้สบายเนี่ยนะครับสบายแลวเงินพวกนี้มันไม่เคยมีต้นทุนอะไรนะครับเวลาหาเสียงก็แจกเลยโอ้ช่วยน้ําท่วมเลยโอ้ยินดีครับของเรานี่แจกจริงให้จริง,รงนะครับนะครับนะเป็นสปอนเซอร์หลักนะสมัยก่อนที่เจ้าสัวเป็นสปอนเซอร์หลักเดี๋ยวนี้พวกพวกเทอาเทา,ทานี่เป็นสปอนเซอร์หลักบางคนก็สแกมเมอร์นะครับพอ,พอรวยมากก็มาปัน่นซื้อหุ้นพลังงานซื้อหุ้นนั่นหุ้นนี้ นะครับโอ้เป็นเจ้าพ่อพูดในตลาดหลักทรัพย์นะครับพอมีคนจับได้ก็อาจจะมีการอายัดเงินหน่อยอ่ะปะปะงอ,อายัดเดี๋ยวส0วิบพันก็ไปชี้แจงได้ก็บจบแล้วพอมีการอายัดโดยปปงพวกนี้มันก็เก่งมันก็สามารถชี้แจงได้ชี้แจงได้เงินเงินที่โดนอายัดไปสมมติหมื่นล้านพอทําการตรวจสอบเรียบร้อยเป็นเงินบริสุทธิ์จบเลยครับนะครับเพราะนั้นเราไปดูข่าวดูปปงอ,อายัดเงินพวก สแกมเมอร์คอ์เทนเตอร์เราก็คิดว่าอะไรโอ้ยสงสัยพ่กนี้ติดคุกไม่ใช่หรอกครับนะนะครับก็ปรากฏว่าเขาชี้แจงได้ก็จบแล้ว嘛นะพอจบเสร็จแล้วจะไปยุ่งอะไรกับเขาเหมือนคนหลีกหลบเลี่ยภาษีมีคนไปร้องเรียน,นสรพากรสรสพากรมาตรวจสอบพอตรวจสอบเรียบร้อยก็กลายเป็นคนดีไปเลยแล้วต่อไปก็ปิดจ็อบแล้วใครจะไปตรวจสอบภาษีอหลังได้ไม่ได้จบแล้วกฎหมายมันมันเป็นอย่างนั้นฟังแล้วเพลินไหมนะเพราะนั้นเราดูข่าวอายัดบัญชีอายัดเงินหมื่นล้าน อายัดหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เดี๋ยวสักสามสิบวันสี่สิบวันเดี๋ยวก็มีอ่าเอาหลักฐานไปชี้แจงพอชี้แจงได้ก็จบถ้าต่อไปอยุ่งเขาได้ไม่ได้หรอกจีนเทาเยอะแยะที่เป็นข่าวตำรวจจับโครมโครมโครมนะครับฟอ้องศาลไปสุดท้ายศาลยกฟอ้องหมดคําพิพากษาของศาลนี่คือเอกาสารรับรองวามถูกต้องว่าเขาไม่ใช่จีนเทาเขาคือคนที่ใสซื่อใสสะอาดขาวขาวสะอาดยิ่งกว่าแป้งเห็นไหมมีคดีความ สวก็มีโดนฟ้องเรื่องฟอกเงินพอสานยกฟ้องมาเนี่ยนั่นแหละเอกสารรับรองความถูกต้องว่าเขาเปเขาไม่ใช่ทรงเอเขาคือสอวอที่ขาวยิ่งกว่าแป้งเห็นไหมนี่คือสังคมไงเราเห็นมีการดําเนินคดีแต่ถ้าพยานหลักฐานมันอ่อนก็สั่งฟ้องไปตํารวจก็ฟ้องอายการก็ฟ้องไปพอถึงศาลก็ยกนะนะเพราะว่าอะไรหลักฐานมันอนหลักฐานมันอนก็มาจากหลายอย่างหนึ่งหาหลักฐานยากสองเจ้าหน้าที่รู้เห็นเป็นใหญ่เป็นได้สองอย่างหนึ่งเจ้าที่ทํางานเต็มที่แล้ว แต่หลักฐานมันได้แค่นี้ก็หลักฐานไม่พอก็ดีกว่านี้หนึง่งนะเจ้าหน้าที่เป็นซะเองทำให้มันอ่อนๆไปแล้วก็สั่งฟ้องไปสั่งฟ้องไปรู้ว่าหลักฐานไม่พอก็ฟ้องไปนะแม้กระทั่งตำรวจอัยการบางคนยังรู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้วว่ายกแต่ก็ต้องฟ้องเราก็ไม่เข้าใจเพราะอะไรกระแสสังคมกดดันไอคนนี้สังคมสงสัยว่าเป็นพวกทรงเอเป็นพวกฟอกเงนินสีเทาฟ้องไปรู้อยู่แล้วก็มีนะครับอันนี้ผมเล่าเพลินๆนะไม่ได้พูดถึงเรื่องใครนะ นะครับนี่ก็นี่ก็คือสังคมไทยเป็นอย่างเงี้ยเพราะนั้นพี่น้องประชาชนก็ต้องมีพักมีพวกไว้บ้างรู้จักไทยไวบ้าง,าางถ้าเราไม่รู้จักไทยเลยเราก็โดนลังแกนะครับอ่านะครับอันนี้คือการให้ความรู้เพลินๆน,น,นะอ่าคุณนัฐธพลดีฮิลจุกรู้จากอะลิโซนา u s a นะครับเล่าให้ฟังนะครับอืมนะครับเพราะนั้นอันนี้คือวันหยุดวันสบายๆคุยวันหยุดก็อยากให้อยู่กับ